นี่เดี๋ยวให้ดูความน่ากินนะ มันจะมีความยืดๆ แล้วก็คือกลิ่นหอมมาก เราใส่ชีสถึง2ชนิดเลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมา burn มานะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำสปาเกตตี้ชีสพ่นไฟ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเอาไปทำขายออนไลน์ได้เลยนะคะ ส่วนผสมในวันนี้เราพยายามจะลดต้นทุนเพื่อให้เพื่อนๆสามารถนำไปขายได้จริง แต่ว่ารับประกันว่ารสชาติอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง ก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันดับแรกเรามาต้มเส้นกันก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งไฟจนน้ำเดือดอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วใส่เกลือครับ เกลือสมุทรนะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยครับ หยิบมือนึงประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เส้นมีรสชาตินะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีหม้อที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ เป็นสูงๆแบบนี้มันก็จะดีมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ไม่เป็นไรนะ ใช้หม้อธรรมดาได้ค่ะ
เส้นสปาเกตตี้ที่เราเตรียมไว้นะครับ
อันนี้เราใช้ทั้งหมด 500 กรัมนะคะ เราจะเกลี่ยให้มันทั่วๆกันนะ ช่วงแรกๆมันจะยังแข็งอยู่ยังกดไม่ลงก็อย่าไปข่มมันนะคะ รอจนกว่ามันจะจมน้ำทั้งหมดถึงจะเริ่มจับเวลานะคะ
พอเส้นจมลงหมดอย่างนี้แล้วนะครับ ค่อยมาจับเวลากันครับ
A few moments later.
หลังจากผ่านไปแล้ว10 นาทีนะครับ ทีนี้เส้นเราก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเส้นกลมเล็กปกติเราจะใช้เวลาประมาณแค่ 7-9 นาทีนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องใช้เวลาถึง 10 นาที เพราะว่าเส้นที่เราใช้วันนี้เป็นแบบเส้นแบนนะคะ มันก็จะใช้เวลามากกว่านิดนึง โดยปกติแล้วคนอิตาเลียนจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เอาเส้นไปล้างนะ คือพอต้มเสร็จปุ๊บเขาจะเอาลงไปผัดเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราต้องการจะทำขายแล้วอยากจะให้เส้นมันอยู่ได้นานๆ ผัดเสร็จแล้วเราจะเอาใส่กล่องนะคะ เพื่อไม่ให้มันอืดต่อดังนั้นเราเลยต้องเอาไปน็อกน้ำเย็นก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาไปน็อกน้ำเย็นกันนะคะ
นี่คือเส้นที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับ มาน็อกน้ำเย็นครับ
เทคนิคก็คือเราจะต้องคีบมันขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อให้มันกระจายความร้อนออกมาให้ทั่วถึงกันนะคะ อย่าแช่ไว้นานเดี๋ยวมันอืดนะคะ พอเห็นว่ามันเริ่มคลายความร้อนออกแล้วทีนี้ก็เอากระชอนมาตักนะคะ จะได้ผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ
เดี๋ยวเรามาปาดมะเขือเทศเพื่อนำไปลวกกันนะครับ ตรงด้านท้ายเนี่ยนะ ปาดไปให้เป็นรูปกากบาทครับ นี่นะประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราไปต้มครับ ต้มไปประมาณ1นาทีพอนะครับ เพื่อไม่ให้มันสุกเกินไปและเนื้อไม่เละนะครับ อันนี้คือคนอร์ก้อนนะครับ มาใส่น้ำร้อนแล้วก็บี้ให้มันแตกครับ เดี๋ยวเราจะไปเป็นส่วนผสมในการปรุงน้ำผัดของเรากันนะครับ
ที่เราไม่ได้ใช้เป็นผงที่ใช้ผัดปกตินะคะ เพราะว่า ลักษณะของน้ำซอสที่เราอยากได้ มันเป็นเหมือนเป็นซุปที่ข้นๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้แบบที่เป็นผง เพราะแบบผงมันเหมาะกับการที่เราเอาใช้กับเมนูประเภทผัดนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามะเขือที่เราลวกเอาไว้นะคะ มาน็อกน้ำเย็นค่ะ ก็รอให้มันเย็นตัวลงนิดนึง แล้วเราจะมาลอกเปลือกมันออกนะคะ เพราะว่าเราจะใช้แค่ข้างในของมันเนาะ นี่เห็นไหม มันก็จะลอกออกมาง่ายๆเลยนะคะ หลังจากลอกเสร็จแล้วเราก็จะไปสับนะคะ ให้มันละเอียดละเอียดนะคะ
เดี๋ยวเรามาบี้มะเขือเทศกันเลยนะครับ
จะสับหรือจะบี้หรือจะบดหรือใช้เครื่องปั่นอะไรก็ได้นะคะ เอาตามถนัดเลยนะคะ
ทีนี้เรามาหมักเนื้อสัตว์กันเลยนะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเนื้อหมูสับกับเนื้อไก่สับนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับ อันดับแรกใส่หมูลงไปครับ แล้วก็ไก่ครับ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ ตามด้วยเกลือครับ นิดนึงพอนะครับ ประมาณหยิบมือนึง แป้งข้าวโพดครับ 1ช้อนโต๊ะ ซอสฝาส้มครับ 1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้ววันนี้เราใช้หมูกับไก่อย่างละขีดนะครับ
รวมกันเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยคือ 200 กรัมหรือว่า 2 ขีดนะคะ
ครับผม เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยครับ
ไก่เนี่ยเราจะไปล้างเพื่อที่จะเอาเมือกของไก่ออกไปก่อนด้วยนะ เวลารับประทานจะได้ไม่รู้สึกถึงเนื้อของไก่นะคะ จะได้มีแต่กลิ่นของหมูนะคะ
เรียบร้อยครับ
หลังจากนี้เราก็จะหมักเอาไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านของเพื่อนๆเนี่ยอากาศร้อนก็ควรจะเอาไปหมักไว้ในตู้เย็นนะ แต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านไม่ได้ร้อนมากก็เอาไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ
Okay.
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการผัดน้ำซอสนะครับ อันดับแรกใส่เนยลงไปครับ
อันนี้เราใช้เนยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้มาการีนก็ได้นะ เป็นแบบรสจืดนะคะ
พอเนยเริ่มละลายนะครับ หอมใหญ่ที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ
อย่าใช้ไฟแรงมากนะ เดี๋ยวเนยจะไหม้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้ไม่ใช่อิตาเลียนแท้ๆนะ เป็นสูตรที่เราพยายามจะทำให้ต้นทุนไม่สูงเกินไปนะคะ แต่รสชาติเนี่ยก็จะไม่ได้ต่างจากของจริงมากเท่าไหร่นะ
พอหอมเราเริ่มสุกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เนื้อสัตว์ที่เราหมักไว้ครับ
พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มไฟได้นะคะ ตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้ที่ไฟกลางค่ะ ก็คั่วไปสักพักนะคะ จนกว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะสุกทั้งหมด แล้วค่อยใส่ซอสต่างๆต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรีบใส่ซอสเร็วเกินไป เนื้อสัตว์มันจะไม่สุก แล้วมันจะเป็นกลิ่นคาวนะคะ มันจะไม่อร่อยนะ อาหารฝรั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนอาหารไทยนะคะ อาหารไทยบางทีเรากินอะไรคาวๆได้นะ แต่ว่าอาหารฝรั่งเนี่ยคือต้องไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราตัดไปดูตอนที่เนื้อสัตว์ของเราสุกเต็มที่แล้วนะคะ
พอเนื้อหมูเราสุกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาปรุงรสชาติกันเลยครับ เติมเกลือลงไปอีกหน่อยนะครับ ประมาณ1หยิบมือครับ ประมาณนี้พอนะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสฝาส้มเพิ่มครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ประมาณนี้นะ
เราใช้ซอสฝาส้มเพราะว่ามันหอมแรงกว่าซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ไม่เค็มเท่าซอสฝาเขียวนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหาซื้อไม่ได้จริงๆก็ใช้ซอสฝาเขียวแทนได้เลยนะคะ หอมจังเลย
นี่คือมะเขือเทศที่เราบี้ไว้นะครับ ตามด้วยซอสมะเขือเทศครับ ประมาณ2ถ้วยอย่างนี้เลยนะครับ
อันนี้ต่อเส้นครึ่งกิโลเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำเส้นในปริมาณที่น้อยกว่านี้ก็ลดอัตราส่วนลงนะคะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ นี่คือคนอร์ก้อนที่เราไปละลายน้ำนะครับ เสร็จแล้วเรามาเติมน้ำครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบแบบน้ำฉ่ำๆก็เติมไป2ถ้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบขลุกขลิกก็ถ้วยเดียวพอ เผอิญว่าเราชอบแบบขลุกขลิกนะครับ เลยเติมเป็นถ้วยเดียวพอนะครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าณจุดนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเติมเพิ่มได้เอง ชิมกันเองเลยว่ามันจืดไปหรือเปล่า เค็มไปหรือเปล่า ก็เพิ่มเอานะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มันเข้มข้นนะคะ ก็ควรจะเคี่ยวไปอย่างน้อยสัก10นาทีเนาะ
เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรุงรสชาติเพิ่มนะครับ เติมผงอูมามิครับ 1ช้อนชานะครับ
ผงฟรุ้งฟริ้ง อันนี้บอกก่อน ใครรักษาสุขภาพก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายก็ใส่ไปแค่1ช้อนชาเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะคะ
ทำทานเองไม่ต้องใส่ครับ
แต่ว่าทำทานเองก็เลี่ยงไปก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วเพิ่มด้วยน้ำตาล1ช้อนโต๊ะครับ
เวลาเราบอกว่า1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชาเราจะใช้ช้อนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันเป็นพวงๆมานะคะ เป็นช้อนมาตรฐานนะ แต่ว่าเพื่อนๆหาซื้อตามพวกร้าน20บาทก็มีเหมือนกันนะคะ
ไดโซะก็มี เฮ้ยไม่ได้นี่เขาไม่ได้จ่าย
<laughs> งานนี้ไดโซะต้องเข้าแล้วนะคะ ก่อนจะจบงานเราจะใส่เป็นออริกาโน่นะคะ
แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แต่อันนี้จะใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนครับ
ใส่มากเกินไปมันก็จะกลายเป็นพิซซ่า
พูดถึงก็ได้นะเอาไปทานขนมปังได้เลย
<laughs> นี่มันก็กลายเป็นซอสพิซซ่าไปแล้วนะคะ จริงๆของจริงอ่ะเขาจะต้องมีพวกใบไทม์มีใบโอเยอะเลยนะคะ แต่ว่า
พาสลีย์
เราก็เอาแค่นี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นสูตรประยุกต์นะคะ เพื่อให้เอาไปทำขายได้นะคะ และก่อนปิดไฟเราจะใส่เนยนะคะ ไป2ช้อนโต๊ะค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟครับแล้วก็ใช้ความร้อนที่เหลืออยู่นะครับคนให้เนยละลายครับ
ที่ต้องปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเนยที่ละลายตอนนี้มันจะได้คงกลิ่นหอมๆเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำให้ซอสของเราหอมมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับ option แรกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีเครื่องพ่นไฟนะคะ ก็ให้เพื่อนๆขายแบบเป็นสปาเกตตี้ธรรมดาเลยนะคะ ก็หยิบสปาเกตตี้มานะ แล้วก็หมุนๆมานิดนึงนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถาดฟอยล์ที่เรารองผักเอาไว้แล้วนะคะ เวลาจัดนะให้เพื่อนๆหมุนมือด้วยนิดนึงนะคะ มันก็จะได้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ โอเค จัดผักให้ดูน่ารับประทานนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาราดได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแนะนำว่าให้เพื่อนๆหาถุงแกงร้อนอะนะคะ เอามาตัดนะ แล้วก็ทำเป็นพลาสติกวางทับก่อนแล้วค่อยราดซอสลงไปนะคะ เผื่อว่าลูกค้าของเรายังไม่ได้รับประทานทันทีนะ น้ำซอสมันจะไม่ลงไปโดนเส้น เส้นจะได้ยังไม่อืดนะคะ จะได้เก็บไว้ได้นานค่ะ
หรือไม่ก็รอให้เย็นแล้วใส่ถ้วยน้ำจิ้มขนาด3ออนซ์
ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เราขออนุญาตไม่รอแล้วกันนะ ราดเลยเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะรับประทานแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น option เสริมนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆโรยเป็นมอสซาเรลล่าชีสลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ บอกเลยว่าใส่แค่นิดเดียวเนี่ยต้นทุนไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ เพราะว่าเราซื้อมาถุงละ 149 บาท มันมี 150 กรัม ก็ตกแค่กรัมละ 1 บาทเองนะคะ แต่ว่าพอใส่ไปปุ๊บนะ อุ้ยมันจะหอมแบบกลิ่นนะแตกต่างเลยนะคะ จะทำให้ลูกค้าติดใจนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้ใครรับประทานเขาก็ต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ อันนี้ option ที่ 1 จบไป มาถึง option ที่ 2 สำหรับใครที่อยากจะเพิ่มความแปลกใหม่ให้กับเมนูอันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นหัว burner นะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะไปหาเป็นกะละมังเล็กๆอะไรก็ได้นะคะ เราก็เลยไปเอาเหมือนเป็นกระทะใบเล็กนะคะ ที่เอาไว้ทำขนมฝักบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะราดซอสลงไปนิดนึงนะคะ พอราดซอสเสร็จปุ๊บโรยชีสค่ะ อันนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสใช่ไหมคะ เราจะเพิ่มชีสอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นเชดดาร์ชีสแบบแผ่นนะคะ ใส่ไปครึ่งแผ่นนะคะ ให้มันเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีความชำนาญนะก็ไม่ต้องใช้นะคะ ให้ข้ามขั้นตอนนี้ไปเนาะ นี่มันก็จะได้ความเกรียมๆประมาณนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ชีสเนี่ยยืดๆนะคะ เวลาเราคีบมันขึ้นมามันก็นี่เห็นไหมเหมือนพิซซ่าเลย
แล้วก็จะหอมกลิ่นชีสไหม้ๆหน่อยๆนะ
ใช่ใช่ค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะตักมันนะคะ เพื่อเอาไปใส่ในถาดฟอยล์ค่ะ นี่โห คือแบบ หอมไม่ไหวแล้วอ่ะ หิวแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆทำอย่างนี้แล้วโปรโมทนะว่าเป็นสปาเกตตี้พ่นไฟนะคะ รับรองไม่เหมือนใครจริงๆนะ มีโอกาสที่ทำให้เพื่อนๆโดดเด่นกว่าคนอื่น แล้วก็อาจจะขายดีกว่าคนอื่นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ชีสพ่นไฟของเรานะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูความน่ากินนะ มันจะมีความยืดๆ อันนี้เราขออนุญาตที่จะไม่แนะนำแล้วกันนะว่าเพื่อนๆจะขายเท่าไหร่ไปบวกราคาขายกันเองนะคะ เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นงานขายไอเดียนะ มันไม่ใช่แบบสปาเกตตี้ทั่วไปเนาะ อันนี้เรามีการพ่นไฟเพิ่มนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะขายจับราคาสูงขึ้นมากว่าสปาเกตตี้ทั่วไปได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครขยันนะ เราแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเอาหมูกับไก่ที่เราหมักเนี่ยนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนะ แล้วก็เอาไปปั้นให้มันเป็นก้อนๆ เหมือนพวกแบบสปาเกตตี้มีทบอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะยิ่งดูน่ารับประทานมากขึ้นไปอีกนะ โอเค มาชิมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ หอมมากเลยอะ พอเราใส่ออริกาโน่ไปด้วยเนี่ย มันจะค่อนข้างมีกลิ่นคล้ายๆกับเป็นพิซซ่าเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเตาอบนะคะ ก็คือใส่ชีสไปปุ๊บ เอาเข้าเตาอบก่อนเตาติ้งอะนะคะ เพราะว่าเราใส่ถาดฟอยล์เนี่ยมันเข้าเตาติ้งได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใส่ผักนะคะ ผักเนี่ยไปใส่ทีหลัง พออบเสร็จแล้วเราค่อยมาแงะยกมันขึ้นแล้วก็ใส่ผักทีหลังได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่เรานำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืมอร่อยค่ะให้หมดเลยค่ะ
อันนี้หนูอีฟ เดี๋ยวตักหมูใส่เพิ่มหน่อยหนึ่ง